ขณะนี้ท่านประธานได้เดินทางมาถึงแล้ว พระประธานทั้งหมดตรง
กราบเรียนท่าน ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาขอนแก่นเขต 5 ท่านดร.อรรถพล ตรึกตรอง ที่เคารพอย่างสูง กับผมนายสุวิทย์สวัสดิ์มูล ประธานศูนย์เครือข่ายโรงเรียนกุดกว้างโนนสะอาด ในนามคณะกรรมการจัดการแข่งขันกีฬากรีฑานักเรียน ตลอดจนบุคลากรและนักกีฬา ที่มาชุมนุมอยู่ณที่แห่งนี้ ขอขอบพระคุณท่านเป็นอย่างสูง ที่กรุณาให้เกียรติเดินทางมาเป็นประธานในพิธี เปิดโครงการแข่งขันกีฬา กรีฑานักเรียน ประจำปีการศึกษา 2554 ศูนย์เครือข่ายโรงเรียนกุดกว้างโนนสะอาดในวันนี้ บัดนี้ ได้เวลาอันสมควรแล้ว กระผมขอเรียนเชิญท่านประธาน ได้มอบเกียรติบัตรเกียรติคุณบัตร ให้แก่ผู้ให้การสนับสนุน การจัดการแข่งขัน นักเรียนผู้ประพฤติเป็นแบบอย่างที่ดีพร้อมทั้งให้โอวาท และพิธีเปิดการแข่งขันกีฬากรีฑา นักเรียนศูนย์เครือข่ายโรงเรียนกุดกว้างโนนสะอาดประจำปีพุทธศักราช 2554 ขอกราบเรียนเชิญครับ
องค์การบริหารส่วนตำบลกุดกว้างโดยนายพานุวัฒน์แหวงจันทึกนายกองค์การบริหารส่วนตำบลกุดกว้าง สถาบันการเงินชุมชนบ้านหนองแวงโดยนายนิคมมากปัญญาประธานสถาบันการเงินชุมชนบ้านหนองแวง เด็กชายธนชิตรักการดีนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1โรงเรียนโนนสะอาดพิทยาเป็นนักเรียนผู้ประพฤติตนเป็นแบบอย่างที่ดีโดยเก็บสร้อยข้อมือทองคำน้ำหนัก1 บาทมูลค่าประมาณ 27,000 บาทแล้วนำส่งคืนเจ้าของ นางละไมแก้วไตร ผู้ชำนาญการพิเศษโรงเรียนบ้านโนนหนองแวงจะมอบทุนการศึกษาให้แก่เด็กชาย ธนชิตรักการดีครับ
ผมรู้สึกเป็นเกียรติเป็นอย่างยิ่ง ที่ได้รับเกียรติให้มาเป็นประธานในพิธีเปิดงานแข่งการแข่งขันกีฬา กรีฑานักเรียนศูนย์เครือข่ายโรงเรียนกุดกว้างโนนสะอาด ในนามของไอยราเกมประจำปีการศึกษา 2554 ในวันนี้ จากเท่าที่รับฟังรายงานจากประธานการจัดการแข่งขัน ทำให้ทราบว่า คณะกรรมการจัดกิจกรรมมีวัตถุประสงค์เพื่อปลูกฝังระเบียบวินัย ความมีน้ำใจเป็นนักกีฬา ให้นักเรียนเป็นคนเก่งเป็นคนดีและมีความสุข เพิ่มทักษะความรู้ประสบการณ์ด้านกีฬาและเสริมสร้างเจตคติที่ดีต่อการแข่งขันกีฬา นับว่าเป็นเรื่องที่น่าชื่นชมยินดีเป็นอย่างยิ่ง บัดนี้ ได้เวลาอันสมควรแล้ว ผมก็เปิดการแข่งขันกีฬากรีฑานักเรียนของศูนย์เครือข่ายโรงเรียนกุดกว้างโนนสะอาดภายใต้ชื่อไอยราเกมประจำปีการศึกษา 2554 ณ บัดนี้
นักกีฬา กล่าวคำปฏิญาณตนตามข้าพเจ้า ข้าพเจ้า เป็นนักกีฬาสมัครเล่น จะเล่นกีฬาด้วยจิตใจของนักกีฬา อย่างแท้จริง รู้แพ้ รู้ชนะ รู้อภัย
ในไอยราเกม เราได้มอบหมายให้นางสาวบุญเหลือศรีอุดร เป็นผู้ ทำหน้าที่จุดไฟคบเพลิง เพื่อเป็นสัญลักษณ์แห่งการแข่งขันไอยราเกม เด็กหญิงวนิชาโฉมทองดี เกิดเมื่อวันที่ 6 ตุลาคม 2539 อายุ 15 ปี ปัจจุบันศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 กำลังจะไปร่วมการแข่งขันเพื่อป้องกันแชมป์โลกขอเสียงปรบมือให้กับนักกีฬาทีมเรือใบ และนักกีฬาทีมเรือใบกีฬาแห่งชาติครั้งที่ 40 ของจังหวัดขอนแก่นครับ
And this following by the car that carries an elephant, that means the respect sign of our school. An elephant is the sign of Nonsa Pitaya School, that means the power of the school. And the driver is Ajahn Udomporn Sena from Nonsa Pitaya School. Including three level, pre-elementary, elementary, and lower secondary level. The school identity is bamboo weaving and local knowledge preserving and developing to occupations. And the best practice of our school is winning the golden award of bamboo weaving in both Prathom 4 to 6 and Mathayom 1 to 3 level of Khon Kaen Primary Education Service Area Office 5 in excellent 2011. Leader School of Moral Reinforcement in School and had established by the Officer for National Education Standard and Quality Assessment. And this school is education of opportunity school that they are teaching in three levels, and that is pre-elementary, elementary, and lower secondary level.
โรงเรียนบ้านหนองไผ่ประชาสรรค์ เปิดทำการสอนระดับอนุบาลถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3เป็นโรงเรียนขยายโอกาส ผู้อำนวยการท่านวัฒนาโส หวังบุคลากรครูและบุคลากร ทางช่องนะครับ